สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านครับมาไหว้พระธาตุพนมครับ มาชมแห่กองยาว เป็นกองยาวพิธีเปิดงานแห่งานพระธาตุพนมครับ
เฮาพาเห็นมา ลูกเต้าก็ได้มาสู่การสู่ไฟสางว่า
ครับนี่คือพิธีเปิดแห่พระธาตุพนมครับ
กราบไปจังสันละแต่คือคำโบราณว่าสิเพิ่นว่าบ่ได้ขาดศิลปะวัฒนธรรม ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อใหญ่พระเทพวรมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
พาชมบรรยากาศรอบข้างครับ งานพระธาตุพนม ชมขบวนแห่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ครับวันนี้คือวันงานนมัสการพระธาตุพนมวันแรกครับ วันนี้พิธีเปิดครับก็จะเป็นขบวนแห่กองยาว แต่ละโรงเรียนแต่ละอำเภอนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เป็นพิธีเปิด งานพระธาตุพนมครับ นี่คือผู้คนล้นหลาม อลังการมากมายครับที่มาเที่ยวงานครับ บรรยากาศพาท่านชมบรรยากาศครับ ขบวนกองยาวขบวน ลำบวงสรวงแต่ละ แห่งนะครับ แต่ละอำเภอก็มาเตรียมเตรียมเตรียมที่จะแห่ ลำบวงสรวงงานพระธาตุพนมครับ
คำพันธ์สุรจิตแม่บัวพาสุร
ครับตอนนี้ก็มาใกล้ พระธาตุพนมแล้วครับ
สุรสุรจิตเนาะ อ่าร้อยบาท ร้อยบาทขออนุโมทนา อ่ะแม่แม่ แม่ฉีกฉีกอะไรเอาเงินใส่ตู้และเอาอันนี้มาให้ผมอ่านเด้อ อ่ามนเพ่งพนมศักดิ์ ปรางมณี พลโลกาสุภาวดีพลโลกาจินตลาแสงดาวนิพาพรแสงดาวจิรศักดิ์พลโลก เด็กชายวศิน เด็กชายสิ มาสิมาระบ่ ศิวกรเนาะเออแสงแสงดาวละสองร้อยบาทเด้อบ่ได้อยู่นี่นี่ละวะเอาใส่ตู้เลยเด้อใส่ตู้เลยเด้อ เอาท่านผู้ใหญ่ครับคุณสมพรพรหมรักษ์เสียค่าหัว สิบสองหมู่สิบเอ็ดตำบลน้ำกำอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมสองร้อยบาทขอน้ำมันพ่อพ่อเอาปัจจัยในใส่ตู้คุณพ่อเอาเอาบัตรอันนี้มาอันนี้มา พ่อแพง วันสำราญหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้มีผู้คนที่มานมัสการพระธาตุพนมเยอะแยะมากมายครับ พาท่านชมบรรยากาศ
ในส่วนของฝ่ายประชาสัมพันธ์เราก็จำเป็น ที่จะต้องบริหารจัดการประชาสัมพันธ์ ค่ำ
ครับนี่คือบรรยากาศพระธาตุพนมครับเข้ามาในวัดแล้วครับ
ขึ้นแปด เป็น งานนมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปี
นะ นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ท่านใดที่ ชมคลิปอยู่ก็ขอให้โชคดีครับ
ก็เป็นวันอาทิตย์
ขอให้ทุกท่าน
ผู้คนก็ทยอยกันเข้ามา
ที่ชมคลิปดุษฎีชาแนลครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข
ด้านหลังเนี่ย สถานที่จอดรถเยอะนะตั้งแต่วันแรกเลย ครับเห็นไหมล่ะ
นี่นะครับขอให้บุญกุศลนั้นแผ่ไปสารถึงทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนะครับ
เราอัดอั้นตั้งใจมาหลายปีโควิดเข้ามาก้ำกลาย ขอ